เป็นสาวเชียงใหม่เพราะวันนี้เรามีเรื่องอนี้ค่ะจางเฟพระราชบัญญัตเชียงใหม่มหานครตื่นเต้ตนตนะนะชอบชื่อด้วยอ่ะเชียงใหม่มหานครเนาะเนาะฟังดูดีก็คือวันที่24มิถุนายน2555จะเป็นวันประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อนร้านพระราชบัญญัติเชียงใหม่มหานครตรงกับวันอะไรนะ <c oughs> รองกับวันเปลี่ยนแปลงการปก<ช>ค,ครองนะคะอของไทยจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยในวันที่ย4่สีมิถุนายนแล้วเนื่องจากมันเป็นวันที่เกี่ยวข้องกับประชาธิปไตยนี่เอง<ช><ช>เขาก็เลยเอาวันนี้ถือเป็นเอาเลิกเอาใชา้นะคะเลิกงามยามดีที่จะเป็นวันประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อนร่างพระราชบัญญ,ญัตินี้ค่ะจางเฟยนี่มาดูว่าร่างพระราชบัญญัติ ระเบียบบริหารราชการเชียงใหม่มหานครเนี่ยจะมีหลักการที่น่าสนใจอะไรานี่ยังเป็นร่างอยู่นะคะแล้แขกเข้าใจว่าคําว่าขับเคลื่อนเนี่ยก็คล้ายๆกับจะเป็น Public Hearing งเนาะกก็โยนความคิดนี้ลงไปในพื้นที่สาธารณะให้คนลองอ่านลองถกเถียงกันก็คือจะเป็นกฎหมายที่ประชาชนเป็นคนริเริ่มแล้วก็จะเป็นคนผลักดันเข้าสู่สภาซึ่งไม่ได้เริ่มมาจากภาครัฐใช่นะคะก็เป็นภาคประชาสังคมของที่เชียงใหม่เขาคิดกันขึ้นนะคะ เนื่องจากมีกระแสเรียกร้องให้จัดการการปกครองท้องถิ่นแบบกระจายอํานาจมากขึ้น<ะ>ยกเลิกการปกครองส่วนภูมิภาคอ่ะ สำหรับคนที่ไม่เข้าใจการปกครองส่วนภูมิภาคคืออะไรการปกครองส่วนภูมิภาคก็คือลำดับชั้นในกระทรวงมหาดไทยค่ะก็มีผู้ว่ามีนายอำเภอมีกำนันมีผู้ใหญ่บ้านมีประหลัดอำเภออันนี้เรียกว่าการปกครองส่วนภูมิภาคซึ่งตอนนี้มันก็ทับซ้อนกันอยู่ถึง3มชุดด้วยการเรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่นของไทยก็คือมีการปกครองส่วนภูมิภาคอันหนึ่งมีอบจอีกมีเทศบาลอีกมีอบตอีก ก็ไม่รู้ว่าทํางานกันยังไงนะคะ <c oughs> เพราะฉะนันก็เลยอยากจะให้ยกเลิกการปกครองส่วนภูมิภาคแล้วก็ให้มีการกระจายอํานาจลงสู่ท้องถิ่นอย่างเต็มรูปแบบ <c oughs> ก็เลยนําเสนอเป็นโมเดลค่ะ <c oughs> ขึ้นมามีหลักการที่น่าสนใจดังนี้ก็คือ1ให้จัดตั้งการปกครองเชียงใหม่มหานครเป็นราชการบริหารส่วนท้องถิ่น <c oughs> ก็หมายความว่าไม่มีภูมิภาคแล้วนะคะ <c oughs> 2แบ่งพื้นที่การปกครองเป็นเขตและแขวงส่วนการปกครองที่เคยเรียกว่าอำเภอให้เปลี่ยนเป็นเขตตำบลให้เรียกว่าแขวง่ะ3ม,มีสภาเช,ชียงใหม่มหานครมีสมาชิกสภาเชียงใหม่มหานครมาจากการเลือกตั้ง จำนวนของสมาชิกสภาเชียงใหม่มหานครขึ้นอยู่กับจำนวนเขตเลือกตั้งที่กำหนดโดยจำนวนราษฎรประมาณหนึ่งแสนคนตามทะเบียนราษฎรทำหน้าที่พิจารณาข้อบัญญัติของเชียงใหม่มหานครและตรวจสอบผู้ว่าราชการเชียงใหม่มหานครอ,อ,อันนี้น่าตื่นเต้นที่ให้ผู้ว่าราชการเชียงใหม่มหานครมาจากการเลือกตั้งของราษฎรทำหน้าที่บริหารงานของเมืองเชียงใหม่โดยตรง ถ้าหากมีการทำงานของผู้ว่าราชการเชียงใหม่มหานครขัดแย้งกับสภา,าเชียงใหม่มหานครผู้ว่าราชการเชียงใหม่มหานครอาจยื่นข้อเสนอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยุบสภาเชียงใหม่มหานครเพื่อให้มีการเลือกตั้งใหม่สมาชิกสภาเชียงใหม่มหานครจำนวน2ใน5อาจยื่นยติขอให้เปิดอภิปรายทั่วไปให้ผู้ว่าเชียงใหม่มหานครแถลงข้อเท็จจริงหรือความคิดเห็นได้มีการถ่วงดุลกัน<อ>แบบนี้น 6. ให้มีสมาชิกสภาเขตอย่างน้อยเขตละเจคนมาจากการเลือกตั้ง ข้อเข้อบัญญัติของเชียงใหม่มหานครมาจากผู้ว่าราชการเชียงใหม่มหานครหรือราษฎรเข้าชื่อการเสนอให้สภาเชียงใหมห่พิจารณา,าแต่เชียงใหม่มหานครเป็นผู้จัดเก็บภาษีบำรุงท้องที่ภาษีโรงเรือนและที่ดินภาษีป้ายอากรการค้าสัตว์เชียงใหม่มหานครอาจเก็บภาษีอากรและค่าธรรมเนียมเพิ่มได้ไม่เกินร้อยละสิบเชียงใหม่มหานครอาจเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มอีกหนึ่งใน9ของประมวลรัษฎากร9ยกเลิกการปกครองในระบบองค์การบริหารส่วนจังหวัดและเทศบาล ิบให้กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลยังมีอยู่ต่อไปโดยขึ้นตรงต่อผู้ในการเขตและผู้ว่าราชการเชียงใหม่มหานครนี้เป็นหลักการโอ้นี่เป็นรบบอที่ก้าวหน้ามากเลยนะคะดึงเต้นไหมืึเต้นนะสาวเชียงใหม่อย่างแขกก็ถึงเต้นก็คือจริงๆแล้วก็คือเป็นโมเดลที่ใช้อยู่กับกรุงเทพมหานครแต่ว่าอาจคงจะมีในรายละเอียดบางส่วนที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะแขกว่าก้าวหน้ามากกว่าด้วยนะสภานี่ค่ะจานเฟทีนี้พี่เบียร์่าทำไมเขาถึงอยากให้ เหตุผลเห็นผลเห็นว่าเหตุผลหลักใหญ่ๆนี่เป็นเพราะว่าการจัดเก็บภาษีในปีที่แล้วไม่ใช่ค่ะสอปีที่แล้ว2553นะคะเชียงใหม่เสียภาษีให้กับรัฐประมาณแสนล้านบาทแล้วได้รับคืนมาให้ท้องถิ่นเชียงใหม่บริหารจัดการตนเอง40,000่นล้านบาท หายไปประมาณ60หมื่นล้านบาทที่เข้าไปส่วนกลางคือน้อยกว่าค,ครึ่งหนึ่งก็คือจริงๆแล้วตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะจะกําหนดว่า <c oughs> ท้องถิ่นเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนงบประมาณ35%เจากภาษีที่จัดเก็บได้ทั้งหมดแต่ปรากฏว่าจํานวน4ี่หมื่นล้านบาทเนี่ยเป็น เพียงแค่25%่เท่านั้นนะคะซึ่งเรื่องภาษีก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ทีนี้แขกมองว่าเรื่องนี้ควรจะต้องผลักดันไม่ใช่เฉพาะเชียงใหม่แต่ถ้าเชียงใหม่ทําได้สําเร็จจริงๆซึ่งก็ลุนให้ได้สำเร็จนะแขกคิดจะมีความเป็นไปได้ไหมคะที่จะสำเร็จแขกมองว่าอย่างนี้ค่ะแขกมองว่าเรื่องการ ปกครองส่วนท้องถิน่นเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าการกระจายอำนาจลงสู่ท้งทองถิน่น decentralization เนี่ยแยกไม่ออกจากดิโมคราติเซชันกระบวนการทำให้เป็นประชาธิปไตยค่ะของภาพรวมของของทั้งทั้งประเทศแต่ใครคิดว่าอุป,ปสรรคของการกระจายอำนาจลงสู่ท้องถิน่นตามโมเดลของพระราชบัญญัติเชียงใหม่จัดการตัวเองหรือว่าเชียงใหม่มหานาครเนี่ยนะคะจะถูกขัดขวางจากวาฒกรรมที่สำคัญก็คือว่าจะเป็นสาธารณรัฐหรือเปล่า นี่<ร>จะเป็นการแบ่งแยกดินแดนหรือเปล่านี้จะเป็นการแบ่งแยกการปกครองหรือเปล่าจะทําให้เสียความสามัคคีหรือเปล่าแต่ถ้ากรุงเทพทําได้ทําไมเมืองอื่นทําไม่ได้นะคะไม่ใช่แต่กรุงเทพที่ทําได้นะคะเรามีสองเมืองก็คือพัทยาภูเก็ตกรุงเทพภูเก็ตสามเมืองใช่ไหมคะและอย่างกรณีของปัตตานีเองก็มีการขับเคลื่อนเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะก็มี การสัมมนาจากปัญหาจากชายแดนใต้กระจายอํานาจความเป็นไปได้ของโมเดลเชียงใหม่มหานครแล้วก็นครปัตตานีอของนครปัตตานีเนี่ยยิ่งน่าสนใจเพราะว่าเอ,อคนทั่วไปเนี่ยมักจะมองปัญหาชายแดนภาคใต้เนี่ยว่าเป็นเรื่องความขัดแย้งของออคนมุสลิมตีกับคนพุทธทั้งๆท,ท,ที่ความจริงแล้วเป็นเรื่องของ ชาติพันธ์ชาติยม <c oughs> นะคะ <c oughs> แล้วก็ในงานสัมมนาปัตตานีฟอรัมเนี่ยคุณคุณคุณดอนปาทานซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวโสข,ของเดอะเนชั่นเนี่ยก็บอกว่าหากลองมองอาเซียนโดยเอาเส้นแบ่งเขตแดนออกแล้วใช้วัฒนธรรมอัตลักษณ์เป็นอาณาเขตก็จะเห็นความเป็นอัตลักษณ์ข้ามพรมแดนฉะนั้นเวลามองสามจงังหวัดชายแดนภาคใต้จึงไม่ควรมองเฉพาะส่วนที่อยู่ฝั่งไทยนะคะแล้วคนมักจะเ,เข้าใจว่า <c oughs> การที่มีความรุนแรงเกิดขึ้นในภาคใต้เนี่ยเป็นเพราะว่าวัยรุ่นติดยามีผู้ก่อการร้ายจากจะแบ่งแยกดินแดนแต่จริงๆแล้วเนี่ยประเด็นของการกระจายอำนาจลงสู่ท้องถิ่นเนี่ยหลักการมันง่ายมากเลยสงเฟเหมือนที่เราเคยพูดกันไปหลายครั้งแล้วในรายการนี้ก็คือว่าถ้าคุณคิดว่าคุณอยากได้รัฐบาลที่โปรง่งใสถ่วงดุลอำนาจได้ตรวจสอบได้คุณต้องทํารัฐบาลให้เล็กที่สุด พอยิ่งเล็กเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งลงไปตรวจสอบได้มากเท่านั้นเพราะฉะนั้นเขาก็จะเรียกร้องให้รัฐบาลกลางเนี่ยในโมเดลของพระราชบัญญัติเชียงใหม่มหานครก็จะเรียกร้องว่ารัฐบาลกลางรับผิดชอบแค่เรื่องการคลังการทหารการศาลเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ๆส่วนเรื่องอื่นเนี่ยแทนที่คุณจะเอาเรื่องน้ําท่วมเรื่องอะไรต่อมีอะไรทุกเรื่องเนี่ยมากระจุกไว้ที่ ทำเนี่ยบคนชาวนาขายข้าวไม่ได้ก็ไปทำเนียยคนลำปางขายสับประรดไม่ได้ก็ขนสับประรดมาทิ้งหน้าทำเนียบอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ปล่อยสิ ปล่อยคืนอำนาจนั้นและให้แต่ละท้องถิ่นเนี่ยมีสภาเป็นของตัวเองเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดของตัวเองเขาจะจัดการเรื่องระบบการขนส่งมวลชนของเขายังไงเขาจะจัดการเรื่องน้าเขาจะจัดการเรื่องป่าเขาจะจัดการเรื่องทรัพยากรเขาจะจัดการเรื่องข้าวเรื่องสับปะรดเรื่องยางพาราซึ่งเขาอาจจะรู้ดีมากกว่าเราแล้วในสภาเล็กๆในสภาที่เล็กลงอ่ะพี่เมียการตรวจสอบก็ง่ายขึ้นการเลือกตั้งเราก็รู้สันดานนักการเมืองง่ายขึ้นเพราะว่าคนอยู่ในท้องถิ่น ด้วยกันเองค่ะอันนี้แขกคิดว่าใช้ common sense ง่ายๆแขกรู้สึกว่าพอคุณทําทุกอย่างให้มันเล็กลงการตรวจสอบถ่วงดุลอํานาจความโปร่งใสเรื่องการ corruption, คอร์รัปชันก็จะตรวจสอบได้ไง่ายมากขึ้นเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวเรื่องแบบจะเป็นสาธรณะรัฐหรือเปล่าจะเป็นการแบ่งแยกดินแดนหรือเปล่าเพราะว่าการปกครองแบบนี้นะคะเทศก็ทำแล้วก็ออกมาดีเช่นญี่ปุน่นก็แต่ละเทศบาลก็รับผิดชอบไปมีรัฐบาลเป็นของตัวเองเยอรมันแต่ละ แขวงแต่ละแขวงก็มีรัฐบาลมีรัฐสภาของตัวเองถ้าเชียงใหม่มหานครทําสําเร็จเชียงใหม่ก็มีรัฐสภาของตัวเองก็รับผิดชอบปัญหาของตัวเองไปใครจะขุดลอกน้ําปิงใครจะดูดทรายเรื่องก็ไม่ต้องมาที่ ถนหนดาชดำเนินมาทำไ,ไมค่ะไกลกันสักได้อย่างน <c oughs> ีง <c oughs> มันก็เป็นการสนับสนุนให้ประชาชนในท้องถิ่นเนี่ย <c oughs> เขามามีส่วนร่วมได้อย่างชัดเจนแล้วก็อย่างแข่งขันมากอย่างเช่นส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติเรื่องการท่องเที่ยว <c oughs> เรื่องการศึกษาคุณสามารถดีไซน์ <c oughs> ใช่ไหมคะหลักสูตรการศึกษาที่ตอบสนอง <c oughs> ความต้องการของท้องถิ่นได้จริงๆ <c oughs> แล้วนเนี่ยเนี่ย คตรจะเป็นแบบว่าประชาธิปไตยเลยคือแบบว่าต้องใช้คำนี้บอกแบบว่าชาวบ้านขึ้นมาเป็นไม่สิ่งที่เป็นอ๋อมันเป็นสิ่งที่เป็นประชาธิปไตยมากที่สุดและอันนี้แหละคือการ empower คือการให้ให้อำนาจสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนแล้วก็กับประชากรจริงๆแต่คราวนี้เฟกับตั้งคําถามค่ะพี่เบียร์พี่แขกว่ามันมันไม่มีวาระกรรมที่จะขัดขวางพรบนี้ด้วยการบอกว่าคนยังไม่พร้อมหรอก คล้ายๆกับที่เราพูดในเรื่องของรัฐธรรมนูญในระดับประเทศนี่ไหอาจารย์ชำนาญคุณชำนาญจันเรืองซึ่งเป็นนักวิชาการนักวิชาการอิสระพูดถึงมายาคติและข้อสงสัยในการยกเลิกราชการส่วนภูมิภาคก็จะมีมาอย่างนี้หนึ่งเป็นการแบ่งแยกรัฐ ซึ่งไม่จริงเพราะแม้จะไม่มีราชการส่วนภูมิภาครัฐยังคงเป็นรัฐเดียวเหมือนญี่ปุ่น<ะ>และยังมีสถาบันกาษัตริย์เป็นประมุขเช่นเดียวกับไทย<ะ>ท้องถิ่นจะไม่ทำสีเรื่องทหารต่างประเทศเงินตราสารเราฉันไม่ต้องห่วง2กระทบต่อความมั่นคงไหมไม่จริงเพราะแม้แต่เกาหลีใต้ซึ่งไม่มีราชการส่วนภูมิภาคและยังอยู่ในสภาวะประกาศสงครามกับเกาหลีเหนือก็สามารถ<ะ>ทําได้ะนะคะ สามรายได้ท้องถิ่นยังไม่เพียงพอก็แน่นอนเพราะว่าปัจจุบันนี้เปิดโอกาสให้ท้องถิ่นเก็บภาษีได้จิบจอยเช่นภาษีป้ายภาษีบำรุงท้องที่แล้วจะเอารายได้ที่ไหนมาเพียงพอถ้าเกิดให้เขาเป็นหน่วยการหน่วยการปกครองท้องถิ่นจริงๆเขาก็จะเก็บภาษีได้พอซึ่งเพะฉะนันข้อน,นี้ก็ไม่จริงสี่อบจอ,อบตเทศบาลจะมีอยู่หรือไม่ในร่างพระราชบัญญัตินี้กาหนดให้มีการปกครองท้องถิ่นใน2ระดับคือระดับเป็นเชียงใหม่มหานครระดับล่างเป็นเทศบาลนะคะก็จะไม่ทับซ้อนกันละ สี่จะเอาข้าราชการส่วนภูมิภาคไปไว้ที่ไหนในอำเภอยังมีอยู่หรือไม่ ผู <Es pe c> ้ว <S ess> ่าราชการจังหวัดจะมาจากการเลือกตั้งมีวาระ4ปีผู้ว่าราชการจังหวัดเดิมและข้าราชการส่วนภูมิภาคมีทางเลือกว่าจะกลับไปสังกัดกระทรวงทบวงกลมที่ส่วนกลางหรือเลือกจะอยู่ในพื้นที่เดิมก็สังกัดเชียงใหม่มหานครกลายโอนจากข้าราชการส่วนภูมิภาคมาเป็นข้าราชการส่วนท้องถิ่นส่วนแอมเภอที่มาจากการแต่งตั้งจากกรมการปกครองก็จะหมดไปมีผู้นวยการเขตซึ่งเป็นข้าราชการสังกัดเชียงใหม่มหานครทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงาน่ ข, 6, ข้อ6เขตพื้นที่อำเภอตำบลหมู่บ้านจะหายไปไม่จริงเขตการปกครองยังเหมือนเดิมเพียงแต่เปลี่ยนชื่อเป็นเขตและแขวงแทนเจ็ดกำนันผู้ใหญ่บ้านยังคงมีอยู่หรือไม่ถ้ายังมีมีอยู่ในบทบาทอะไรคําตอบก็คือยังคงมีอยู่เหมือนในกรุงเทพมาหานครแต่ให้บทบาทในแต่บทบาทในด้านการพัฒนาจะหมดไปเพราะเป็นหน้าที่ของท้องถิน่นซึ่งมีงบประมาณเป็นของตนเอง ส่วนกำนันผู้ใหญ่บ้านจะมีบทบาทเพิ่มขึ้นในด้านความการรักษาความสงบเรียบร้อยในฐานะที่เป็นหัวหน้าฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อยของตำบลและหมู่บ้านตามกรณีมีอำนาจจับคุม,ค,มคุมขังตามกำหนดออประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาข้อ8ปประชาชนยังไม่พร้อมยังมีการศึกษาที่ ดีไม่พอไม่จริงถามดิฉันไม่จริงเพราะคำกล่าวที่ว่าประชาชนเป็นอย่างไรผู้แทนเป็นอย่างนั้นจะเห็นได้จากผู้แทนของคนกรุงเทพยังชกต่อยกันในสภาแต่ผู้แทนของคนจังหวัดอื่นยังไม่ปรางกฏเพราะฉะนั้นการศึกษาไม่ได้วัดอะไรนะคะก้าวนักเลงครองเมืองก็ไม่จริงตัวอย่างผู้ว่าราชการกรุงเทพแต่ละคนก็ไม่เห็นขี้เหร่สักคนหนึ่งแม้ว่าจะมีคนขี้เหร่สมัครแต่ก็ไม่เคยได้รับการเลือกตั้งนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าท้องถิ่นเขาจะเลือกคนขี้เหร่มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาไหมคะก็เรายอมรับในความเป็น มนุษย์ของแต่ละคนแล้วก็การตัดสินใจของตัวเองและในเมื่อหน่วยเขาเล็กๆอ่ะเลือกมาแล้วไม่เวิร์กสี่ปีก็ไปเอาออกนะคะก็เไม่เคยเข้าใจว่าทําไมตอนนี้ผู้ว่าต้องส่งมาจากมหัดไทยส่วนกลางที่มาปกครองนี่คือวิธีการคิดแบบอนานิคมอ่ะส่งมาจากส่วนกลางแล้วไปปกครองคนที่แบบด้อยกว่าพวกแบบว่าบาบาเรียนทั้งหลายค่ะเดี๋ยวนะอีกสี่้อน่ะห่วงเรื่องนักเลงของเมืองพุดไปแล้วห่วงเรื่องซื้อเสียงขายเสียงอาจจะจริงแต่ไม่ได้หมายความว่าปัจจุบันนี้จะดีกว่าเพราะว่า ก็อย่างที่รู้ตอนนี้ตําแหน่งในอำเภอผู้ว่าก็ซื้อขายกันเป็นหลายสิบล้านหลายสิบล้าน11ทุจริตคอรัปชันเปลี่ยนโอนอํานาจจากอํามาตย์ใหญ่ไปสู่อํำมาตย์เล็กร่างพรบอนี้กําหนดให้สภาให้สภาพลเมืองหรือลูกขุนพลเมืองคอยถ่งดุลอาจจะมีลูกขุนพลเมืองนะคะมี civil juries ซึ่งจะตรวจสอบการทํางานของทั้งฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติแล้วชี้มูลส่งฟ้องศาลนี่จะดีกว่าของกทมนะคะ ข้อ12ผิดกฎหมายหรือเปล่าพรบนี้มไม่จริงเพราะเป็นการใช้สิทธิ์ที่มีตามรัฐธรรมนูญมาตรา281ถึงมาตรา290รองรับไว้อ<ม>ตอบทุกคำถามค่ะน่าสนับสนุน,น,นแต่เพ่ก็ยังกังวลนิดนึงเกี่ยวกับกบระทรวงมหาดไทยที่น่าจะอยากรักษาตำแหน่งของตัวเองเอาไว้คือเก e. ้าอี้อ่ะอันนั้นปัญหาหญ่คอยดูกันต่อคือเป็นเรื่องงบประมาณด้วยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ